สวัสดีครับ ร้าน KRON นะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่คลอง 1นะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ ออกจากฟิวเจอร์เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ชิดขวานะครับยูเทิร์นขวานะครับยูเทิร์นแรกเลยนะครับ ออกจากฟิวเจอร์ยูเทิร์นแรกอยู่ขวามือนะครับ ลูกค้ายูเทิร์นแล้วก็มองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับหมู่บ้าน JSP นะครับ ผมมีนะครับ ผมมี Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ลูกค้า มาละ โทษที ผมมีหน้าร้านนะครับ ลูกค้า ผมมีหน้าร้าน ไม่ขายของปลอมนะครับ ขายของปลอมไม่ได้นะครับ Vans นะครับ Old Skool ตัวนี้เป็นรุ่นครูนะครับ ครู ตัวนี้เป็นตัวน้ำหนักเบานะครับ ตัวน้ำหนักเบา ตัวนี้นะครับขอเรียก คือบ้านเราเรียก comfort อะไรนี่เนี่ยครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีมัสตาร์ดนะครับ สีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ หนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ เบามาก อ้อเดี๋ยวก่อนนะ โทษทีผมลืม เดี๋ยวผมต้องพูดทุกคลิปนะครับ ลูกค้าที่ซื้อจาก ในช็อปนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ลูกค้าได้กล่องนะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดสินค้านะครับ ถ้า Vans ก็จะมีราคาบอกอยู่ตรงหน้ากล่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายแวนนะครับ แล้วก็พลาสติกห่อนะครับ พลาสติกห่อ ถ้าเป็น Converse ก็จะเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ป้ายราคานะครับ ป้ายราคานะครับ ใบ cer ใบรับประกันไม่มีนะครับ ไม่เคยมีอยู่แล้วนะครับ ประกันนะครับ ประกันเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ คนมีหน้าร้านนะครับ ลูกค้าซื้อของไป เป็นตำหนิบ้างขาดบ้างก็ส่งกลับมาเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนที่มีหน้าร้านนะ ถ้าไม่มีหน้าร้านก็ ไม่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <coughs> เป็นหนังกลับหมดเลยนะครับ หนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพื้นตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่พื้นแวนนะ เพราะตัวนี้เป็นตัวน้ำหนักเบานะครับ ตัวน้ำหนักเบาก็จะไม่มีป้ายตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ ถ้าเป็นตัว Comfort นะครับ นวมจะเป็นหนังเจาะรูนะครับ หนังเจาะรูนิ่มๆนะครับ หนังเจาะรูนิ่มๆ ที่พื้นจะมีโลโก้ Converse นะครับ ที่พื้นจะมีโลโก้ เอ้ย โทษที ที่พื้นจะมีโลโก้แวนนะครับ ตัวนูนออกมานะครับ ตัวนูนออกมา หนังกลับหมดเลยนะครับ หนังกลับทั้งหมดนะครับ หนังกลับทั้งหมด ข้างในพื้นตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้นะครับ ตรงลิ้นนี่ก็เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังกลับหมดเลย ตัวนี้จะใส่ได้2แบบนะลูกค้า คือร้อยเชือกก็ได้ ไม่ต้องร้อยก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือน <coughs> สลิมนะครับ slip-on นะครับ ถ้าเป็นแวนเนี่ยถอดยากมาก มันเป็นหนังกลับ แล้วเชือกแวนอะหนา แบนใหญ่นะครับ ตรงลิ้นจะเป็นหนังกลับนะครับ ตรงลิ้นจะเป็นหนังกลับ หนังกลับหมดเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าใส่ได้2อย่างคือตรงนี้นะลูกค้าเห็นข้างๆไหม นี่นะครับ เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ ยางยืด โอ้ เดี๋ยว สีเขียวๆนะลูกค้า อย่างนี้ก็ได้วะ โทษทีลูกค้า เห็นไหม แผ่นใหญ่เลยนะครับ แผ่นใหญ่เลยนะครับ คือไม่ต้องร้อยเชือกก็ได้ ใส่ไปเลย เป็นยางยืดอยู่แล้วนะครับ เป็นยางยืดอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดได้นะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ มันไม่ได้ว่า เพราะว่ามันมีเชือกอยู่แล้วนะครับ ตัดทิ้งได้เลย ถ้าเกิดว่ามันติด บางทีคนหน้าเท้าใหญ่ใช่ไหม แล้วใส่เข้าไปเนี่ยมันล้าง นึกออกไหมลูกค้า คนหน้าเท้าใหญ่อะใส่ไปแล้วมันล้างแน่น แน่นก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ พื้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พื้นจะเป็นตัวนี้ จะเป็นรูๆๆๆนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ จะมีโลโก้แบรนด์ตรงนี้นะครับ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะลูกค้า จริงๆตรงนี้มันทำเส้นขึ้นมาเห็นไหม ผมว่ามันน่าจะเย็บนะ เย็บแล้วจะสวยเลยอะถ้าเย็บอีกทีหนึ่งอะ ตัวนี้ผลิตครั้งเดียวครับ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ประเทศนะครับ ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนาม <coughs> ตัวนี้จะสำหรับพวกเล่นแบบน้ำหนักเบาๆนะลูกค้าคือมันเบามากนะครับ มันไม่มีความหนักเลยนะครับ เบามากเบากว่า Converse พื้นบางอีกนะครับ Converse พื้นบางยังหนักกว่าเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับลืมบอกราคา 3,200 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราคามาตรฐานนะ พวกโปร คอมฟอร์ตอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ละ ก็ราคานี้ 3,200 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ลูกค้าร้านกรนะ มีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ